ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนไปรษณีย์ไทยตั้งใจช่วยเกษตรกรไปรษณีย์ลำลูกกาปทุมธานีนะ <laughs> จะบอกให้
เอ๊ะ ไปรษณีย์ไหนช่วยเกษตรกรดีจัง
ไปรษณีย์ลำลูกกา
อ่า
ไปรษณีย์จดหมายฉันมีไหมคะ
นี่มันตลาดสินค้าเกษตร
ไม่ใช่ครับไปรษณีย์ลำลูกกาครับ
เมื่อเข้ามาที่ไปรษณีย์ลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีท่านอย่าตกใจว่านี่คือตลาดผลไม้หรือไม่เพราะมุมหนึ่งของที่ทำการเขาจัดให้เป็นที่ขายผลไม้ตามฤดูกาลของแต่ละภาครวมถึงอาหารเกษตรแปรรูปทั่วไทยก็มีขายที่นี่
ช่วยกระจายสินค้าจากเกษตรกรมายังผู้บริโภคให้เข้าถึงไปรษณีย์ไทยเป็นสื่อกลางกระจายสินค้าต่างๆไปทั่วประเทศ
นั่นเนื่องเพราะหัวหน้าไปรษณีย์ลำลูกกาเป็นลูกชาวนารู้ซึ้งถึงความลำบากของเกษตรกรจึงสั่งผลไม้และสินค้าเกษตรเหล่านี้มาจำหน่ายณที่ตั้งช่วยให้เกษตรกรมีรายได้อีกทางหนึ่ง
ไปรษณีย์ลำลูกกาเห็นคุณค่าความสำคัญช่วยเหลือเกษตรกรนำสินค้ามาจำหน่ายเราทำด้วยใจนะครับไม่มีการบังคับที่ไหนขอมาให้ลำลูกกาช่วยจำหน่ายเรายินดีจะสั่งสินค้ามาจำหน่าย
จริงอยู่ว่านี่เป็นนโยบายของบริษัทไปรษณีย์ไทยอยู่แล้วแต่ที่อื่นทำได้ไม่เหมือนเขาที่นี่นั่นคือการจัดการและคัดสรรแต่สินค้าคุณภาพ
เป็นลูกค้าประจำ
ใช่ค่ะ คุณภาพดี
เกษตรกรเดือดร้อนบอกเรามา
บอกเรามาเราช่วยได้
เราช่วยได้
สรุปว่าไปรษณีย์แม้วันนี้ไม่มีจดหมายแล้วแต่มีสินค้าผลไม้ของเกษตรกรมากมายที่มีคุณภาพรอท่านอยู่ครับ
มาไปรษณีย์แล้วต้องยิ้มกลับไป
ต้องยิ้มกลับไป ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
อุตสาหกรรมเกษตรกรรมก้าวล้ำคู่กันเทคโนโลยีเฉิดฉันผู้คนนั้นขยันเหลือใจ บ้านเมืองก้าวหน้าปทุมของข้างามกว่าเมืองไหนเทคโนโลยีก้าวไกลผู้คนแจ่มใสมีใช้มีกิน โอ้ยข่าวดีๆกับพี่คำรณเชื่อว่าทุกคนคงดีใจที่เห็นไปรษณีย์ไทยช่วยเกษตรกรถึงเพียงนี้ไปรษณีย์ลำลูกกาปทุมธานีนะ <laughs> จะบอกให้
และไปต่อตรงนู้น
ไปค่ะ
ตอนฝนฟ้าอากาศเรามิอาจบังคับมันได้แต่กรมชลประทานช่วยบริหารจัดการน้ำได้นะ <laughs> จะบอกให้
กรมชลประทานงานเพื่อ
แผ่นดินไทย
แงนดูเมฆฝนบนฟ้าคลึ้มดำคล้ำมาพื้นฟ้าก็มืด
แต่หัวใจคือ
พี่น้องประชาชน
ทั่วทุกภาคมีความสำคัญหมดแต่ภาคกลางถือว่าเป็นหัวใจของประเทศไทยที่มีการเพาะปลูกและต้องการน้ำกินน้ำใช้มากที่สุด การบริหารจัดการน้ำเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยในเขตภาคกลางของกรมชลประทานปีนี้อาจมีผลกระทบอยู่บ้างเนื่องจากเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงในฤดูฝน
จัดการน้ำแก้แล้งแก้ท่วมในลุ่มภาคกลางได้ดีมากน้อยแค่ไหน
เป็นการน้ำแบ่งเป็นสองช่วงหนึ่งพฤษภาจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาถือเป็นช่วงฤดูฝนหนึ่งพฤศจิกาไปถึงสามสิบเมษายนช่วงฤดูแล้งนาทั้งประเทศสิบหกล้านไร่ลุ่มเจ้าพระยาคือลุ่มภาคกลางยี่สิบสองจังหวัดประมาณ เจ็ดจุดเก้าเจ็ด ล้านไร่สองเดือนสิ้นสุดฤดูฝนแล้วแต่ฝนที่ตกก็ยังต่ำกว่าค่าปกติน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนหลักในลุ่มภาคกลาง
น้ำไหลมาน้อยฝนตกน้อยมีผลต่อการใช้น้ำเกษตรกร
มีแน่นอนฤดูนาปีส่งเสริมเกษตรกรใช้น้ำฝนเป็นหลักเพื่อเก็บน้ำไว้ในอ่างปีนี้โชคดีช่วงเดือนเมษายนฝนตกประชาชนภาคกลางทำการเกษตรสองล้านไร่กว่า
อืม
ณเวลาเดียวกันถ้าเทียบนะฮะปีนี้ทำนาได้ไวกว่าปีแล้วประมาณสองล้านกว่าไร่ ก็คือทำทั้งหมดตัวนี้ หกจุดสี่ ล้านไร่คงเหลือประมาณ หนึ่งจุดห้า ไร่
อืม
ก็จะครบพื้นที่ในลุ่มเจ้าพระยาแล้วครับ
แต่ทุกส่วนงานของกรมชลประทานล้วนเฝ้าติดตามเรื่องน้ำขาดน้ำล้นตลอดเวลา
ช่วงไหนน้ำจากเหนือมาขาดเราก็ต้องใช้วิธีการสูบสูบเข้าคลองชัยนาทป่าสักสูบเข้าคลองมอ
ยังไม่ถึงกับขาดแคลนปีหกสี่
ในพื้นที่เราสามารถประคับประคอง
น้ำคือชีวิต
สรุปว่าไม่ว่าแล้งไม่ว่าท่วมไม่ว่าขาดไม่ว่าเกินกรมชลประทานล้วนมีส่วนเข้าร่วมดูแลขอรับ
ท่วม
เรา
แล้ง
เรา <laughs> อย่างนี้เราก็เหมาเข่ง
เหมา
ไทยทหารยอยักษ์ทุกคนรู้จักและอ่านว่าทอไทยปัจจุบันบ้านเราเดี๋ยวนี้มีอะไรดีๆนะจะบอกให้
อยากเห็นบ้านเมืองเจริญ
อยากเห็นเมืองไทยเจริญ
คำรณขอเชิญร่วมมือร่วมใจ
คำรณขอเชิญและร่วมมือร่วมใจ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณชี้ให้ทุกคนเห็นว่าถึงทำงานอยู่เบื้องหลังแต่เขามีพลังที่จะทำให้ประชาชนเพราะชลประทานคืองานเพื่อแผ่นดินไทยนะ <laughs> จะบอกให้
ปู่ย่าตายายนี้นะท่านต่อสู้มาแต่ครั้งเก่าก่อนอยากให้เมืองไทยแสน